สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ KG Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ของรถคูเป้ระดับตำนานจาก Honda กับ 2026 Honda Prelude รุ่นใหม่ล่าสุดที่สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆทั่วโลกตั้งแต่เปิดตัวต้นแบบในปีที่แล้ว และวันนี้เราได้เห็นเวอร์ชันผลิตจริงแล้วครับ Honda Prelude รุ่นปี 2026 เป็นการชุบชีวิตรถสปอร์ตคูเป้ในแบบที่ผสมผสานดีไซน์คลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ได้อย่างลงตัว โดยภาพลักษณ์ภายนอกของ Prelude ใหม่นั้นเรียกได้ว่าสะกดทุกสายตาตั้งแต่เส้นสายตัวถังที่เฉียบคมกระจังหน้าทรงเรียบแต่ดูดุดัน พร้อมไฟหน้าแบบเลดที่ออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยว ต่อเนื่องกับเส้นฝากระโปรงด้านหน้าลากยาวไปจนถึง ด้านข้างที่ใช้แนวเส้นที่เตี้ยและยาวตามสไตล์รถสปอร์ตตัวรถมาในรูปทรงคูเป้2ประตูที่ยังคงความสปอร์ตไว้เหมือนรุ่นต้นฉบับในยุค 90s แต่มีความทันสมัยขึ้นด้วยรายละเอียดต่างๆ เช่น ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วดีไซน์ใหม่ ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมแต่ก็ยังคงความเร้าใจแบบสปอร์ต เส้นหลังคาถูกออกแบบให้ไหลลื่นรับกับเสาสีแบบลาดเอียงตัดกับไฟท้ายเลดแบบบางเฉียบ ที่พาดยาวตลอดความกว้างของตัวรถด้านหลังทำให้มองจากมุมไหนก็รู้สึกได้ถึงความโฉบเฉี่ยว และความลงตัว Honda ยังใส่ใจในเรื่องอากาศพลศาสตร์อย่างมากด้วยการออกแบบดิฟฟิวเซอร์หลังใหม่ ที่ช่วยเพิ่มแรงกดและความมั่นคงในความเร็วสูง เมื่อพูดถึงเรื่องสมรรถนะ Prelude รุ่นปี 2026 มาพร้อมขุมพลังที่ตอบโจทย์คนรักการขับขี่แบบสปอร์ตอย่างแท้จริง โดยใช้ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดที่ผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร 4 เทอร์โบกับมอเตอร์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดของ Honda ซึ่งให้พละกำลังรวมประมาณ 330 แรงม้าและแรงบิดมากกว่า 450 นิวตันเมตรส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ 8 สปีดที่ตอบสนองฉับไวและแม่นยำการตอบสนองของเครื่องยนต์และมอเตอร์ทำได้อย่างไร้รอยต่อการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงสามารถทำได้ในเวลาประมาณ 5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถคูเป้ที่ยังคงความประหยัดพลังงานแบบไฮบริดไว้ได้ด้วย ช่วงล่างของ Prelude ใหม่ถูกปรับจูนมาให้เน้นทั้งความสนุกในการขับขี่ ความสบายสำหรับการเดินทางไกล โดยใช้ระบบกันสะเทือนแบบ MacPherson Strut ด้านหน้าและ multi-link ด้านหลังพร้อมโช้คอัพแบบปรับได้ที่สามารถเลือกโหมดการขับขี่ได้หลายแบบเช่น Normal Sport และ Sport ในโหมด Sport ช่วงล่างจะหนึบขึ้นพวงมาลัยหนักขึ้น และเสียงเครื่องยนต์จะเข้มข้นขึ้นช่วยเพิ่มอารมณ์การขับขี่ให้เร้าใจมากขึ้นกว่าเดิมระบบเบรกก็จัดเต็มด้วยดิสเบรกแบบมีช่องระบายความร้อนทั้ง 4 ล้อ และมีระบบเบรกแบบ Regenerative Braking สำหรับชาร์จพลังงานกลับเข้าสู่แบตเตอรี่ขณะเบรกอีกด้วย มาดูภายในห้องโดยสารของ 2026 Honda Prelude กันบ้างครับการออกแบบเน้นความเรียบหรูแบบมินิมอล แต่ยังคงความล้ำสมัยวัสดุที่ใช้เป็นเกรดพรีเมียมทั้งหนังแท้ Alcantara และการตกแต่งด้วยวัสดุสีเงินด้านพวงมาลัย 3 ก้านทรงสปอร์ตมีปุ่มควบคุมครบครัน พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด 10.2 นิ้ว ที่สามารถปรับการแสดงผลได้ตามโหมดการขับขี่ ตรงกลางคอนโซลมีอินโฟเทนเมนต์ขนาด 12 3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบเสียง เป็นของ Bose แบบ 12 ลำโพง ให้มิติเสียงที่ยอดเยี่ยม และยังมีระบบชาร์จมือถือ แบบไร้สายเบาะนั่งคู่หน้าเป็นแบบ bucket seat ทรงสปอร์ต ที่โอบกระชับตัวผู้ขับได้ดีเยี่ยม และสามารถปรับด้วยระบบไฟฟ้าได้หลากหลายทิศทาง ถึงแม้จะเป็นรถคูเป้2ประตูแต่ Prelude ใหม่ ก็ยังให้พื้นที่เบาะหลังที่พอนั่งได้จริงไม่ได้เป็นแค่ที่นั่งสำรองเท่านั้น และยังมีพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายประมาณ 370 ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการเดินทางไกล หรือการใช้งานในชีวิตประจำวัน ระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มตามแบบฉบับ Honda Sensing ที่มีทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนและระบบตรวจจับจุดอับสายตาเรียกได้ว่าแม้จะเป็นรถสปอร์ต แต่เรื่องความปลอดภัยก็ไม่เป็นรองใคร สำหรับราคาของ 2026 Honda Prelude ยังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แต่จากข้อมูลเบื้องต้นในตลาดสหรัฐอเมริกา คาดว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 38,000 ถึง 42,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 1.5 ถึง 1.7 ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจมากเมื่อเทียบกับสิ่งที่รถคันนี้ให้ทั้งดีไซน์ สมรรถนะเทคโนโลยีและความปลอดภัย โดยรวมแล้ว Honda Prelude รุ่นปี 2026 คือการฟื้นคืนชีพของรถสปอร์ต ขับสนุกที่หลายคนคิดถึง ซึ่งตอนนี้ได้กลับมาในรูปแบบที่ทันสมัยประหยัดพลังงาน แต่ยังคงความเร้าใจไว้ได้อย่างครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวันหรือการขับสนุกในวันหยุด Prelude คันนี้ตอบโจทย์ทั้งสองด้านได้อย่างลงตัวเลยครับ ถ้าเพื่อนๆชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง KG Car Review ของเราด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆ ที่น่าสนใจแบบนี้อีกขอบคุณที่รับชมครับแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ